สวัสดีทุกคนนะครับคือผมมาเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมเล่นเกม Project Blood Strike เหมือนเดิม ก็อยู่กับโอ้ว่าเหมือนเดิมเช่นเคย โหลดไหนดี โหลดเลยไม่น่าจะมีคน เดือนนี้ก็เป็นใกล้จะสิ้นเดือนตุลาคมนะครับใกล้จะถึงวัน ฮาโลวีนแล้วเนาะ วันปล่อยผี มา มีผีให้เราเล่นหรือเปล่า ไม่มีปืน ปืนอยู่ไหนปืน เฮ้ยไม่มีเลยประเด็น แล้วไม่มีจริงไม่มีจังด้วยนะ ปืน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 อยู่ไหน มีแต่กระสุน ไม่ใช่แล้ว แปลกๆละ คุณปิดเทอมไปเที่ยวไหนกันนะ ผมยังไม่ปิดเลยมหาลัยผม ยังสอบอยู่เลยใกล้สอบแล้ว เพราะนั้นต้องไปดูฝั่งโน้น เฮ้ยมีคนโดดลงอยู่ โดดลงเลยหนีวะน่ะ แต่เงียบจริงไม่มีคนคนไปไหนหมด แปลกมาก เฮ้ย โหวิ่งจะเป็นง่อยแล้วมั้งเนี่ย คนหาย วิ่งจนง่อยจะเจอไหมเนี่ย
We're under attack.
อ้าว
Gas them. Using bandage.
ผมพูดจบ ขอปั๊มยาก่อน เล่นทีเผลอ ไปไหนแล้วอ่ะ ฮะ ตรงไหนวะ
Reloading. Using medic pack.
ปั๊มยาก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งหาเจอ อู้เจอแล้วเจอแล้วมันเจอแล้วเจ็บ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 
Bullseye. Gas them.
ขอไล่คืนก่อน
Reloading. Gas them.
ใครจะฆ่าเราเราจะเอาคืน นี่ล้มแล้ว ไม่ต้องซ้ำเดี๋ยวตายเอง ข้างบนดูเหมือนจะมีสองตัวแต่นั้นยิงกันเสร็จแล้วมั้ง นี่ไงยังยิงอยู่ มีทั้งสองทางเลือกเอาเลย อยู่ไหนอีก เอาน็อกทั้งสอง ฆ่าตัวตายอ่ะ ผมก็ไม่ได้คิวสิ
Reloading.
อยู่ไหนที่เขายิงกันอยู่ไหน วันนี้ไหม ไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วนอกจากกระสุน
We're under attack.
อ้าวข้างหลังมา
Gas them. Bullseye.
เอากระสุนหมด
Reloading.
อ้าวเจ็บเจ็บเจ็บโลโล น็อก
Using medic pack.
โอ้มีแต่ยาหลอดใหญ่ อืม ไปดีกว่า เข้าวงเข้าวงเข้าวง
Reloading.
ขอแบบ เอาแวะไปเก็บ ที่ไล่ล่าหน่อย นั่นไงตายแล้ว ไม่ต้องซ้ำ คนอยู่ไหนอีก ต้องเชื่อมจิตหาวะเนี่ย หึ สไน โอเค จะบอกอยู่นอกวง ใครจะไปล่ะ
U A V support called in.
ไม่เอาดีกว่า เวลาจะหันไปสู้ดิ น่าสนใจ อ้าว นี่ไง ดีกว่าไม่มา เยอะอยู่ เฮ้ย เรายิงไม่โดน น็อกหนึ่ง
Bullseye.
เฮ้ย ใครบอกนัดเดียวไม่น็อก เวอร์ ปืนแรงจัด
Another enemy down. I'm so used to it. Using medic pack.
ใครบอกนัดเดียวไม่น็อก ข้างหน้าขวามีปะนี่ ไง
We're under attack.
น็อก
Reloading. Mega kill!
อยากให้คนมันมาเรื่อยๆอะ
Safe zone has been redefined.
เขียดวิ่งหา
U A V support called in.
ข้างหน้ามีปะนี่ไง
Unstoppable!
แต่เราต้อง
Using bandage.
พันแผลไม่งั้นปั๊มยาหน่อย น่าจะเข้าวงกันแล้วปะเมื่อกี้ไม่ดูชี้เรื่อยๆอ๋อเมื่อกี้เราไม่ได้ซื้อเหรอ
U A V support called in.
โอ้โหข้างหน้าสองตัวได้อยู่ซ้ายเยอะกว่า ถ้าเจอข้างหน้าแล้วก็เล่นซ้ายน่าจะดีกว่าปะน่าจะได้แหละไปเลยลุยเหมือนข้างหน้าน่าจะเยอะอยู่
The safe zone is shifting.
ไหนมีไหมจ๊ะเอ้านั่นไงยิงกันอยู่เลยพอดี ขอแจมหน่อยไม่โดน
Hold up.
เป็นอะไรกับ เอ็ม เจ็ดร้อย เนี่ย
Wicked sick!
หลับ
Another enemy down.
Kill.
มีอะไรอีกมีว่าไกลๆที่มันเห็นอยู่ไกลๆไม่ใช่เหรอตาฝาดมีอะไรอีกหรอเมื่อกี้ตาฝาดเหรอตาฝาดก็ได้วะแต่เวลยังเวลสามอยู่เลยไปซื้อเกาะดีกว่าเกาะเวลสามเจอเจอตึงๆนี่หายเลยว้าวชิบหายละไม่มีเกาะเล่นยากโอกาสได้แชมป์มายากมาก
Reloading.
หน้าเรามีตัวหนึ่ง เล่นกับมันหน่อย นี่ไงวิ่งมาละ
Taking fire! Enemy there.
รูดมัน
Reloading. Gas them.
ข้างหลังมา ตรงไหนอะ เรามีปะ
Wicked sick! Reloading.
เมื่อกี้ยิงกันตรงนี้ ในบ้านหรือเปล่า ข้างหน้า ไปไหนละ เอ้า อยู่ดีก็หาย
Taking fire!
อะไรวะ ดีก็ดีนะแกหายก็หาย
Using bandage. Reloading.
เฮ้ย ตาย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  เกือบตายเอง
Wicked sick! Using bandage.
เกี้ยวจีแอบทำไมอะ ไปเข้าวง มีคนอยู่ไหนอีก
Reloading. Taking fire!
น็อก
Reloading.
นี่เจอกระสุนเชื่อมจิต
Using bandage.
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า สไนไม่ได้ออกงานเลยวะยิงไม่เป็น
Re-gas them.
อ้าวโดน
Target eliminated.
เรียบร้อย เดี้ยง อยู่ไหนอีก ต้องซื้อปะ ซื้อเถอะ
U A V support called in.
โอ้ยอยู่ในเมืองกันหมด โอ้โห
The safe zone is shifting.
บวกกันหมดแล้วมั้งป่านนี้ กี่ตีสองตีเหรอ ยังไงยิงกันโนเนีย ตรงเรายิงได้ปะยิงไม่ได้อีก
We're under attack.
ยิงไม่ได้ก็ปืนกลงัดเลยละเราอะ
Gas them. Oh,
โอ้โห
Reloading.
เฮ้ยมันตลก จะตายจริง
Using bandage.
ปืนก็กระสุน น้อย
Using medic pack.
จะว่าไม่แรงก็ไม่ได้ แรงแต่กระสุนน้อย ข้างหน้า ยืนทำไมจ๊ะ อ๋อ วิ่ง
Target eliminated.
วิ่งวิ่ง
Reloading.
อยู่ไหนอีก อันนี้ก็ยืนทำไมจ๊ะ
Double kill.
หมดแล้วหมดแล้ว แชมป์เฉย อ๋อถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขในช่วงฮาโลวีน อย่าโดนผีหลอก แล้วกันนะครับทุกคน กดไลค์ด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยเด้อ